เต๋าภูศิลป์รับประมาทเองลื่นตกบันไดทำกระดูกก้นกบแตกทำเอาแฟนคลับอดเป็นห่วงไม่ได้หลังนักร้องลูกทุ่งหนุ่มเต๋าภูศิลป์เกิดประสบอุบัติเหตุตกบันไดที่บ้านถึงขั้นกระดูกก้นกบแตกล่าสุดมีโอกาสได้เจอตัวเลยไม่พลาดที่จะอัปเดตอาการสักหน่อยซึ่งเจ้าตัวเผยให้ฟังว่าผมตกบันไดอาทิตย์ที่แล้วตอนนี้ก็ยังเจ็บอยู่เจ็บตรงก้นกบกระดูกข้อสุดท้ายก่อนที่จะถึงตรงที่เป็นเอ็นจะเจ็บเวลาที่เราไอจามหรือว่านั่งตกลงมา5ขั้นที่บ้านตัวเองมันลื่นเนื่องจากฝนตกช่วงนั้นเป็นวันลอยกระทงก่อนจะไปงานก็ตกบันไดแต่เรารู้สึกว่าคงไม่เป็นอะไรมากเวลาผ่านไป1อาทิตย์รู้สึกว่าถ่ายละครมันก็เจ็บเลยตัดสินใจไปหาคุณหมอตอนเห็นแผ่นเอ็กซเรย์แล้วน่ากลัวหลังจากที่เราเอ็กซเรย์แล้วเราก็ต้องดูแลตัวเองมากขึ้นซึ่งทางด้านคุณหมอก็บอกว่ามันสามารถที่จะหายเองได้พยายามให้ยาที่เป็นแคลเซียมระยะเวลาที่น่าจะหายก็ประมาณ1เดือนทางด้านคุณหมอก็บอกว่าตอนนี้ห้ามวิ่งห้ามออกกำลังกายห้ามทำอะไรที่โลดโผนที่เคยทำอย่างเวลาถ่ายละครเราก็จะบอกทางกองไว้ว่าขออะไรที่เบาๆด้านงานคอนเสิร์ตนั้นก็ยังสามารถรับได้ปกติแต่ต้องระวังตัวเองมากยิ่งขึ้น